สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลที่เกรียนมากๆเลยนะครับ แล้วก็นิยมใช้กันใน rank สูงๆนะครับ เกรียนพอกับสกิล Lane Change เลยนะ แล้วก็ใช้กันบ่อยมากๆเลยสกิลนี้ครับ นั่นก็คือสกิล Fake Shot ครับ สกิล Fake Shot เนี่ยเป็นสกิลที่ใช้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็ใช้ได้ หนึ่ง ดาวนะครับ คือนักเตะหนึ่งดาวเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะคือพูดง่ายๆว่าทุกตัวเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ เอ่ออย่างแรกนะครับที่เราต้องมีนะฮะก็คือสกิลก่อนนะครับ ให้เราเข้าที่ store ครับ เลือกที่ Resource ครับ skill move ฮะ แล้วมันจะขึ้นสกิล Fake Shot ขึ้นมาให้เราเลือกซื้อนะครับในราคา ห้าร้อย เพชรนะฮะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ส่วนสกิล Fake Shot เนี่ยผมจะขออธิบายอย่างนี้นะครับสกิล Fake Shot เนี่ยเป็นสกิลที่ใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนดึงจากข้างหลังนะ แล้วก็กดใช้สกิล Fake Shot เพื่อหนีตัวประกบนะครับ แต่ว่าที่นิยมใช้กันสุดๆนะครับ ก็คือการให้กองหน้านะครับพิงกองหลัง แล้วก็ใช้สกิล Fake Shot เนี่ยหลุดเข้าไปทำประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับเควินเดบรอยผมได้บอลนะฮะ แล้วก็ผมปาดให้โรนัลโดนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับว่ากองหลังของเขาเนี่ยจะเข้ามานะครับ ผมเลยใช้โรนัลโดเนี่ยในการ fake shot นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็หลุดเข้ายิงแบบ easy easy เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ แต่ว่าอันนี้ผมยิงไม่เข้านะ อย่างจังหวะนี้นะครับ ผมใช้ซอนนะครับ fake shot หลอกหนีตัวประกบนะครับ แล้วก็ส่งให้เดบอยนะฮะ จริงๆลูกนี้ผมว่าผมฟลุกนะสำหรับเดบอยที่ว่า fake shot แหวกสองเข้ามาเลย ผมว่าผมฟลุกแหละลูกเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเป็น trick เท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะครับ ในการส่งให้ตัวในกรอบเขตโทษนะครับหนึ่งตัวนะ แล้วก็พลิกยิงนะครับ หรือว่าพิงบังบอลแล้วก็ใช้ fake shot ในการหลอกยิงนะครับ สังเกตได้ว่ากองหลังเขาเนี่ยพยายามที่จะเข้าประกบนะครับ ให้เราดึงบอลจังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็พลิกยิงครับ เนี่ยครับเข้าแบบง่าย ๆเลยนะลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่หลายคนใช้กันแล้วกองหลังเนี่ยมักจะป้องกันประตูไม่ได้เลยนะครับ โดยพลิกยิงง่ายๆเลยครับ จริง ๆ จังหวะการเล่น fake shot เนี่ยมีหลายจังหวะนะครับที่เราสามารถทำได้นะ แต่อันนี้ผมตัดมาแค่บางส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดึงตัวประกบนะ จริง ๆ ก็ทำได้นะครับ ก็ลองฝึกใช้กันดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย